สาธุ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เจ้าการจัดงานแม่งานของเฮาก็สาธุ เลิกสาธุครูบาอาจารย์อยู่ในวัดในว่าอยู่ในทางพระพุทธศาสนา อยู่ในเพจพงมาจัดอดีผู้ขาก็สาธุ แล้วไหวไปทางดนตรีเด้อลูกหลานทุกคนเล่นให้มันถือกัน มันบ่ถือกันกูห้ามออกได้มือนี่ <laughs> อย่าเฮ็ดบาปกันเด้อ อย่าลงโทษโกรธเที่ยงผู้เฒ่าเด้อมื้อนี้เด้อ เฒ่าแล้วกูบ่เล่นดีแล้วบ่สิว่าบ่ <laughs>
น้ำของอัน
เพื่อนนี่กัน ผู้ข้างก็ยังไม่งามใหม่ก็ออกคือเก่าเฒ่าก็บ่เปลี่ยน แต่ว่าเกียมคือกันกับ30 ปีกว่า เป็นเสียกเป็นเสียกอยู่ หรือบ่มักนิสัย เอานี่ระลึกหาคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณทานว่ากุกูสันโธมาจากไส พระเจ้าหาพระองค์นี่อยู่ไส หมอลำนี่เอิ้นหามาแต่โดนปันใดเกิดมาพ่อโลด ว่าพระเจ้าหาพระองค์ชื่อว่าจังไดแน่ องค์ที่หาพระเด้อ 2,400 ปียังสิเห็นเพิ่นองค์สุดท้าย สิมาน้ำกันหาองค์ แล้วว่ากุกูสันโธ นี่องค์หนึ่งองค์ที่สองโกนาคมโน องค์ที่สามกัสสโป องค์ที่สี่โคตาโม พระศรีอริยเมตไตรโยสิผ้าโมมาหมอลำอื่นหา ยังบ่ทันเห็นหน้าอยู่ อีก 2,400 ปีจังสิเห็นหน้าเพิ่นหาพระองค์ ว่ากุกูสันโธตายเฮากินแล้วท่านนี่ ตายชาติใดก็อธิษฐานให้เกิดเป็นคน ให้มีอยู่มีกิน ขันอีกหา 2,400 ปีนี่ขันผู้ใดบ่ได้เกิดเป็นคนบ่ได้ฟังพระเทศน์บ่ได้ฟังเพิ่นเทศน์ บ่ได้ฟังพระศรีอริยเทศน์ หมดสภาพ ก็ท่านไปให้เป็นคนทุกชาติทุกชาติว่ากุกูสันโธโคนาคมโนกัสสโปโคตาโม วสีอริยเมตไตรโยล้วนแต่รอพุทธุให้มาปลุกมาบัง ให้มากัง มาเลียมทองพูนนี้ ไว้ ละน้อ ไอ้ คน ย เอาเป็นตัวมือให้เศร้านี่เป็นจะได้เลย มันม่วนอยู่สมอง บ้านเขาเจ้าเราว่าพ่อเป็นสาวบ้านเฮาเราว่าม่วนเร็ว หูถึงของเขาเกิด คันนุ่งหน่อยญาติก็ว่าทุกข์นะวันรับยังก็เสียหน่อยตัวเดียว มาหัวตีเว้นเลยดีก็ได้โซลอเซเล บานบ่เคยล่ำใส่กันมาโลดคือนั่นเลยกับหัวได้ เห็นว่านุ่งเสียหลายตัวแกยังสั่นยังซี่เหรอ บ่มักเด่นใจ คนไข้แนวกันนุ่งหลายตัว แค่ไอ้สิแตกก็ยังไม่ได้ว่า นุ่งไอ้พี่น้องเบิ่งตัว หอดใส่ละหาทางมันก็ได้ เอาละกันรับละกันฟังได้เจ้าคุณพ่อสัตว์เมื่อนี้เป็นละเวลากองบุญพ่อเจ้าได้สละออดเขา ได้ว่าจ่าท่านนักไปเทียนตื่นขอบฟ้าเขาป่ากาทางเบิ่งคุณแม่ก็พอยังลงจากข้างมือข้างสงสารอยากเห็นเด้อเห็นได้อยากเห็นหน้าภาษีอ่ะเพเพได้ป่า ได้ป่าเพื่อกุศลเมืองหน้าก็ยังบ่ลืมเห็น ลืมเห็นก็ยังได้พอบัดปีคือกุศลสากรนี้ลุงอุ้ยผู้นั้นอยู่มอยาปากยา เดี๋ยวนี้เจ้า ไปหารู้ไหมพวกเจ้าเท่าให้อยู่ สมเท่าก็ยาสดินสุรีเห็นผู้สาวแล้วอยากซิ่งต่อแง่ไม่ได้ ไปได้ระวังเดทางไก่หามสีย้อนลงดินนั่งไก่สาว เขาอินหัวค่อยมาที่ออกหลอนคือหัว บักกอกยังอยู่แต่แก่นยาสนังอยู่เพียนไหลเด้อน้องลานั่งลงไป ลงไปกับพอที่เตกว่าอย่าดียับแสงไฟดีบักมันจังไรสิหักไปว่าแย่ดีลุงเอ้ยมันสิหอมลุงแม่ลุงเล่นมือเฮียนยาเฝ้าเตียเฝ้าเตียมงามอลังกีกับตั้งแต่สี่เฮสี่คู่สี่ห้าผมต้องพูดบุญสาขับผู้บุลนมาแล้ว จนค่ายออกบักขาวนั่งบ่ท่าน พ่อข้าวสีเทียนนาผาสะเดอไข่อ้อ ไข่อ้อได้ไปนอลูกหลาสิถึงเทวะต่างผ้าเขาผ้าป่าและขนมเกี่ยวไก่ ของบัดดี มาใส่ดึกเลี้ยวพ่อแห้งจากราคา แพงแพงดึกเลี้ยวเดี๋ยวนี้หัวก็สูบบุหรี่ออกยกแม่ค่ายสูบยกสอง สามไล่ก็ไปหาไข่ออกว่าท่านเราสับพอมีสุขวิชารับคนอื่น เข้ามาผู้ปล่อยก็ปล่อยจักผู้ใหญ่ ผู้น้อยถึงเสียวถึงหมอ ถึงหมอถึงบางผีตำคอจังสันเขาก็ว่า ท่านจบข่อยเมียข่อยพักวัน ลองบ่ให้เสียในคืนมือนี่ โอ้ยยกแรกก็เมียแหละเนาะ บ่ท่านได้คล่องเนาะ ต้องบ่ เสียในคืนมือนี่ มันหยุดไปก่อน เพีย เย็นแล้วกันละ ลำลองบ่ให้เสียในคืนมือนี่ หรือจะห่วงนำหลังห่วงนำสั่นบ่ขอนำไว้ก่อนทอดดึกเร็วจังค่อยหนีได้แม่ได้ พอสุคนได้ ไหว้หาครูหาบาหาพ่อหาแม่ ผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนก่อนลำให้หมอลำมันบ่แม่นของเรียนง่ายๆเด้ คอยนี่หกอาจารย์ อาจารย์สุดท้ายผู้เพิ่นแต่งก่อนอาจารย์ดวงจันทร์ อาจารย์ดวงจันทร์น้อยวังสะลุน ตายแล้วหันก็ได้ เริ่มต้นเรียนลำมาแต่แม่กองแพงพุ้นน่ะ แม่กองแพงเสียงทองหมอลำดังอยู่สุนทราภิรมย์ อาจารย์เพิ่นเป็นแม่ ตัวเพิ่นเป็นผู้หญิง เพิ่นก็ได้ลูกศิษย์ผู้เดียว เพิ่นก็ละสังขารไปแล้ว เดี๋ยวนี้อายุข่อยเท่าใดบ่ต้องถาม ข่อยจะเว้าฟังคักๆเลย อายุถ้าถามเถาะ ข่อยเอิ้นพระนเรศวรพ่อลูก โดนปานใดผู้เจ้าคิดเอา <laughs> พระนเรศวรมหาราชเขาเอิ้นพ่อลูกเนาะ พ่อลุงสวน เป็นพี่ชายพ่อข่อยสิโดนไปเจ้าคิดเอา จักคือว่าพระนเรศวรนะ ผู้เป็นขี่ช้างไปสู้กัน ศึกพม่า ฟันคอเขาคอขาดทั้งหางเนาะ มาตาย มาตายย้อนยุงกัดเนี่ยแหละ เราเป็นมาลาเรียตาย แล้วก็ตาย คนเก่งยังไงไปตายย้อนยุง สาธุ ขอบุญขอคุณนำพ่อเด้อ นำพ่อลูก สาธุ ผู้เพิ่นสร้างบ้านแปลงเมือง ผู้เพิ่นพาเฮามีที่ดินที่ดอนได้อยู่ ลูกหลานได้เกิด เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรกับพ่อพระนเรศวรนั่นล่ะ สาธุคุณพ่อ น้ำตุ่มน้ำตองหมอลำน้ำตุ่มพ่อแม่ให้อายุมั่นขวัญยืน อย่าพบปัญหาอย่าพลาดอันหาย อันนี้ยกแรกแหกหมานเด้อ แปนเด้อ คนหนุ่มคือว่าล่ะ มันก็ลมบ่ค่อยดีแน่ บางคนว่าอายุหลายปานใด พอมาถามสี่ห้าคน ก็ว่าสิคัดเลือกเดือนเมษาเนี่ย เดือนเมษาสิไป หน้าถือทหารแล้วอยู่ เจ้าบ่มีครูลำเลย หาสายยนต์ลำเด้อ หน้าก็ถือทหาร หาล่าให้เจ้าบ่ได้นะ หาบ่ถือก็สิได้เป็นครูลำต่อไป อ่ะ ยาวดนตรีเบรกไว้ก่อน ยาวแต่แค่ เอาจากว่าคนที่เตะขาอีแรงมากอยู่ลงหักทวนเด้อ บ่มักนิสัยเห็นจังซี่สู้เพื่อนบ่ได้ยังยางมาใส่อยู่ หามันพลาด มันบ่มักเด้ เบิ่งขาเบิ่งแข้งมาลำผู้ใส่ได้ไหม ล่ำกะหักพอล่ำอยู่ดอกแม่เอ้ยสมพงษ์เอ้ย แนวขาดไหลเป็นพรเนี่ย มาเอาดากมาตดใส่ดังในจักบาทได้เด็ก พอได้กินได้อายเลยไม่ได้กินแต่ครับ อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวโล้นอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวโล้นนั่นไม่ดี โลนบางคนถึงกับเป็นเศรษฐีพอโลนมั่งโลนมีโลนที่ดีไม่มากมาย ผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟังพอโลนข้างหน้าข้างหลังเขาเรียกว่าโลนผู้ใหญ่ ถ้าโลนอีกหน่อยเขาเรียกว่าโลนลอยบอยเดินผ่านแล้วเห็นแต่ไกล <laughs> ใสไหลชวนมอง บางทานโลนแบบอย่างคุณช้างก็เรียกว่าโลนที่มีสตางค์ถูกคนนิยมยกย่อง โลนมีเสน่ห์ดูแล้วกี่จนมองเขาเรียกว่าโลนเงินทองหรือโลนของก็มั่งมี ไอ้โลนอีกหน่อยไอ้อีกตุกกลางหัวแดง มันไปวัด หน่อยไอ้อีกกลางหัวแดงเขาเรียกสะดือตีแบงล้นมีขแมงเลียตีม เบาเลียงหัวโลนมันสุดเจนสันมากมีถ้าโลนอย่างทองพูนนี้ <laughs> ตลอดดีนะคุณ เสียดอันน้ำลายออกกันเด้อ เพราะว่าข่อยบ่ได้ฉีดยาวัคซีนมา2 อาทิตย์นี่ หาเจ้าเป็นบ้าคือข่อยเป็นขี้ยา แค่สายตามองหาดอกประตูดอกลา แต่ความสู่บาเจ้าอย่าคิดด่าในใจ ไอ้หูอยู่ดอกว่าบุญบ่ซ้ำไว้ คอยห้ามหัวใจคอยบนในห้ามสายตาสอยทอดอาปาวาสนาต้อยต่ำ เฮ็ดหน้างามงามให้แยกจักบาทหน่อยนะ เห็นคนแหล่ๆก็ให้ได้เห็นเต็มตาพอมีกำลัง วังสาเห็นงานทำเงิน รู้ตัวใส่ตาพ่อวอ นั่งเอ็นก็ซอกันย้ำเมื่อพ่อตาเพิ่น รู้ตัวใส่ตาเจ้าของได้แต่จอบซองก็ย้ำเมื่อน้องทำมือ เบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกล้ายืนสำนีกระถือคำบ่นอคนแค่สายตามองข้าดอกบ่ตุกดอกลาเป็นความสุวาเจ้าให้เป็นยาแก้จน เพราะความสวยเจ้าก็ให้แกล้งสักคน บ่ห่วงใจคนก็ให้ดูต้นสายตาบ่ห่วงใจคนก็ให้ดูต้นสาย ตา ตีตะลีตีเยอะ ละโย